โอไฮโอสวัสดีทุกๆท่านด้วยนะคะ วันนี้เราอยู่กับเกม Anime Factory นะคะ เป็นเกมเดิมนั่นแหละ ที่ part แรกแต่งตัวมาคอดไป แต่ ไม่รู้ชื่อเกม <laughs> โอเค วันนี้เราก็จะมากำหนดหัวข้อแล้วเรียบร้อยนะคะ จะมาแต่งตัวเองกัน แต่งตัวเองเลย อืม อืม ทรงผม ก่อนอื่นก็ทรงผมขาวโบ๊ะเลย เออผมยาว มั้ง ก็ผมยาว อืม อันนี้แหละ ผมสีดำ ออกน้ำตาลหน่อยๆ อุ๊ย ออกน้ำตาลหน่อยๆก็ได้ หู ไม่ใส่ ใส่ทำไม หน้า โอ้ จะเรียวขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้โห นี่ก็เรียวไป หน้าบาน คางแหลม โอเค ผิว คล้ำหน่อย อืม เงา อืม อันนี้แหละ เนียนละ ลูกกระตา มาอีกแล้ว เฮ้ย โอ้ ฟงฟริงอ่ะ ถ้าเราเอาอันนี้เรามาเปลี่ยนสีเป็นสี น้ำตาล ล่ะ จะเป็นยังไง แล้วก็ปรับสีให้มัน เข้มเข้ม ประมาณนี้แหละ อันนี้ก็ได้ เข้มกว่านี้มันไม่ได้ คิ้ว คิ้วติมาก ไม่ใช่แล้ว แหละ ปาก ปากก็อย่างนี้แหละ อย่างนี้แหละ อย่างนี้แหละตลอดเลย จมูก นี้ก็ได้ จมูกสตรอเบอรี่อะมีไหม ช่างมันเถอะ แก้ม ดำๆหน่อย อืม แว่น กรอบสีเหลือง นี้ก็ได้มั้ง ชุดเสื้อผ้าเจอน้องเสื้อในลอยได้แล้ว เอ้ยเสื้อในไม่ลอยได้ละ ชุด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  ชอบชุดเนี้ย ชุดนี้ละกันชุดนักเรียนนะคะ สถานที่เป็นนี่เลย ไอ้มาแยะ เน่เสร็จแล้ว เย่ เอ๊ะถ้ามาโรงเรียนอย่างนี้มันต้องมัดผมใช่ไหม โอ้โห ใส่หมวกอีก อืมนี่ก็ได้มั้งไม่เอาอย่างเงี้ยเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเออ เปลี่ยนเถอะ โอเค งั้นก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบก็กด subscribe ถ้าถูกใจก็กดไลค์นะคะ จะได้มีคลิปสนุกๆมาดูกัน สนุกหรือเปล่าไม่รู้นะคะ แล้วแต่คุณผู้ชมเลย งั้นก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เย้